โอเคครับก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์ซียูนะครับวันนี้เราก็อยู่ในศึกชิงจ้าวอีกแล้วนะครับผม นะฮะวันนี้เรา จะได้สักกี่ตัวฮะกระบี่ไล่หวดกระบี่ไล่หวดอ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ โอเคเอ้ยตัวนี้แอบเทพพี่โลพี่โลพี่โล อ่าฮะ วิ่งไปก่อน อ่า ฮะ ได้สี่แล้ว โอ้ยตรงนี้ชุลมุนไม่โอ้โหชุลมุนวุ่นวายฮะ กี่ตัววะเนี่ยดาบเยอะฮะตรงนี้ เหี้ยเลือดจะตายแล้วจะตายแล้วหาว่าใจเหี้ยแม่ง เรียบร้อยฮะ อยาก skill หมู่มึงก็โดนไปสิฮะ เก็บ item ก่อนตอนนี้ เอาพี่ลงมาแย่งกับผมทำไมเนี่ย เฮ้ยมี ไล่ไปไล่บี้ไปนินจา 5,000 กว่า 5,000 กว่า ไล่บี้ไปฮะชื่อแปลกๆไล่บี้ไปไล่บี้ไปไล่บี้ไปบี้ไปเลยบี้ไป บี้ไป บี้อ้าวแม่งตายเสียแล้ว นะฮะ นะครับผม เอ้ยใครพี่โลมนี่หว่าแม่ง ชิบหายฮะ พลาดหลายรอบพลาดหลายรอบเดี๋ยวมีสวนแม่ง โอเควิ่งเก็บไปเรื่อยๆ อ้าวแม่งแหลกแหลกแหลก มีบางตัว warp ออกจากเกมฮะไม่ใช่ warp ออกจากเกม warp ออกจาก ศึกชิงจ้าวฮะพอดีลงหลายตัว นะครับผม เฮ้ยฮารินฮารินชิบหายตีมเบายัง เฮ้ยมึงแดกอาหารเสืออ้าวตายพี่โลมช่วยแน่เลย นะฮะ คือไม่จะตายอะไรแน่แน่แน่พี่โลมแน่แน่ นะเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับเก็บไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่น่าจะรอดนะในรอบที่2เนี่ย แบบดูสภาพแล้วเนาะ เห็นเลย เห็นภาพเลยฮะ โอ้ยรู้สึกเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลฮะ อ่าฮะ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆไปไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คงจะไม่มีตัวไหนแล้วนะ มีผมกับพี่โรมนะครับห้องนี้ คงจะต้องเป็นแบบนั้น นะฮะครับผม โอเคเหลือ2ตัว ห้องถัดไปเนี่ยน่าจะเหลือกระบี่กับดาบนะอีกตัวหนึ่ง มันเป็นความรู้สึกนะฮะ เป็นความรู้สึก รู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเลยครับ นะฮะเพราะว่าตัวผมเพิ่งตายไปกับกระบี่นะฮะก่อนหมดเวลานิดเดียว ได้มา7เหรียญนะครับผม ผ่านไปแล้วนะครับเปิดประตูแล้วเราต้องไปเลยครับ นะพอดีดูละครอยู่ด้วย เนี่ย จังหวะนี้ ทำทุกอย่างนะ โอ้โห3ตัวจริงๆเป็นดาบ อ่ะเดี๋ยวผมจะเกลียนอะไรเงี้ย เยอะขนาดนี้แม่งดูลุมอะ บายบาย <laughs> กดส้นตีนนะกดยันวาร์ปออกมาเลยเอง อ๋อล็อกขาเพิ่งมาล็อกขาตอนนี้ อ่ะฮะกดท่าวิ่งมันก็ สามารถวิ่งได้ปกตินะฮะสำหรับคนที่โดนล็อกขาเนี่ย นะผมรีบออกมาเลยนะครับผม ดีนะครับผมพกยันไปด้วยนะฮะพกยันไปด้วยเลยเนี่ย นะฮะ พกยันไปด้วยก็ดีแบบนี้แหละ แลกแล้วนะครับได้ประมาณ900ฮะ900พอดีเป๊ะไม่ขาดไม่เกินเลย นะครับผม นะฮะ โอเค โอ้ยแม่งทำไมละครมันมันจังวะ โหดโหด ละครโหดมาก บอกตรง โหดจริงโหดคิงโหดหลาย นะฮะพี่ลมและช่วยอะไร6ป้ายได้ลง100นะความดีโอ้โหได้น้อยฮะ น้อยจริงๆ6ป้ายได้100เองนะครับผม ดีนะผมได้7ป้ายได้มา900ก็ไม่ถือว่าเยอะนะแต่ว่าสำหรับการมันยืนเก็บดีเก็บความดีรายวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะครับผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้